วิธีเห็ดแกงหน่อไม้พวกเจ้าง่ายๆเนาะอันนี้คือสูตรข่อยกินเนาะอ่าแล้วก็ข่อยหาหน่อไม้สดมาได้นะพวกเจ้าสะออนมันเนาะแล้วก็เฮาก็มาซอยๆเน,ะนาะหน่อไม้สดเนาะถ้าผู้ใดบ่มีหน่อไม้อันสดก็เอาหนา่อไม้กระป๋องก็ได้เฮาก็มาซอยตามตอนที่เฮาหมักเนาะ,ะ,ะแล้วก็แกงได้เลยถ้าเป็นหน่อไม้กระป๋องแต่อันนี้ข่อยจะต้มประมาณ40นาทีให้มันจืดเนาะ,ะข่อยต้มไฟกลางเนาะมันจืดแล้วข่อยก็ไปถอกน้ำถิ่มเนะาะพวกเจ้า หลังจากอถอกน้ำถิมแล้วเราก็มาปั่นน้ำยานางเนาะยานางในประมาณหนึ่งขีดเนาะแล้วก็น,น้ำประมาณสองดิรึ่งแต่ก่นะนอนเนาะฮาบโมนินอ่ะนะเครื่องปั่นเนาะอันน,ออน่ะบนนอกบนนาก็ไม่ได้ใส่มือยีเนาะพวกเจ้าเพื่อสิได้กินแกงน้ำม่นเนี่ยซาแล้วนี่ค่ะว่ายเลยอ่ะพวกแกยหลังจากเขาปั่นแล้วเขาก็มาตองใส่ตะแกรงเนาะอันน่ะตองขีบมันถิมแล้วก็อันน่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปประมาณ3ขีดเนาะกระดูกหมูอ่อนเนาะแล้วก็ใส่หมกเพชรล้อตามด้วยอันน้ำปลาแดกถ้าเป็นน้ำปลาแดกขวดประมาณ50 ml เด้อพวกแก้วเด้ออันนั้นแล้วแต่ข่อยมีตอนก็ใส่ตอนน้ำเนาะล้างกันนะคะก็มาตําตำข่าเบือเนาะข่าเบือนี่ไรหมักเนียวบนเนียวก็แล้วแต่เด้อพวกแก้วเด้อหมักเนียวก็ใส่หลายๆถ้าบหมักเนียวก็ใสหน de ่อยหนึ amos, ่งเนาะ แล้วละก็เฮาก็ใส่นนะน้ำยานางเนาะมักเพ็ดคือกันถ้ามักเพ็ดก็ใส่หลายบ่มักเพ็ดก็ใส่อ่าบ่หลายเนาะหลังจากเฮาก้อยๆกระเบือละลาแล baptism, chegou, possiamo, ้วเนาะเฮาก็มาใส่อันน่ะหันน่ะหน่อไม้เนาะเวลาใส่กเบือเฮาต้องมั่นคนเด้อพวกเจ้าแล้วก็ฝ่ายกลางเนาะบ่ั่นมันหมกหมอเด้เฮาบ่คนแล้วก็ใส่มักบวบเนาะ ตามด้วยเกลือแล้วก็แป้งน,นัวเนะาะถ้าผู้ใดหมักกันมักอึอกะใส่หมักใส่หมักบวบก็หมักอึผม,ม,มลงไปเลยเด้อพวกเก้่วเดอ้อหลังจากหมักบวมสุกแล้วเนาะเขากะเอาอันน่ะเห็ดใส่เนาะมีเห็ดนางฟ้าเห็ดกระด้างแล้วก็อันอนั้นตามด้วยเห็ดหูหนูเห็ดกระตุนแล้วบางคนก็เออนเนาะเป็นอันเรียบร้อยพวกแกมเขมาซีบมึงรสชาติหอมแล้วก็เขากะสิบโปงแล้วเขากะเอาอัน ผักยานางใส่เนาะเออบมเมนต์พักแยงผักแยงใส่พวกเจ้าอะคอยมักกินแบบสิเนาะคือแม่คอยพากินเนาะเราจะมักรสแบบซี่เนาะออกแบบว่าเข็มขนเนีย้ยเอาเขาเออเขาเนี้ห่อนๆคุยอีพวกเจ้าแต่ถ้าผู้ใดบหมักเนี้ยพวกเจ้าก็ลดอาเขาเบื่อลงหรือว่าอัานนั้นอัานาอานาเพิ่มน้ำเขึ้นก็นได้เนาะหรือว่าแต่ถ้าผู้ใดบหมักกินเขาเบื่อก็ใส่อัานนั้ ซาลีคอนสตาร์ดยังกระไดพวกยาวแทนกระเบือเพราะว่ามันจะแพ้กระเพาะเนาะบางคนบดถือขนาอนนะนะคอยแล่เรียบร้อยเนาะก็จะไปซอยเลยเด้อมาว่ามากินขขาวน้ำกันบ๊ายบาย